คาปูชิโน่ได้แล้วครับ
สวัสดีครับเฮียอยู่บนถนนพุทธสาธรนะ อันนี้จะเป็นอีกฝั่งละ เป็นฝั่งขาออกจาก Samutsakorn ไปสายสี่นะครับ ก่อนถึงปั๊มปตทนะ จะมีร้านกาแฟ moka pot Slow Bar หนึ่งร้านนะครับ อ่านี่ร้านน้องอยู่ตรงนี้ เป็นร้านเพื่อนสมาชิกในกลุ่มคนน้ำหม้อเราเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูว่ามีเมนูอะไรเด็ดๆนะ โยโย่ที่อยู่ที่ร้านอะไรครับ
ได้แล้วครับ
ร้านอะไรครับ ชื่อร้าน
ร้านหนึ่งสองสาม Slow Bar Coffee ครับผม
หนึ่งสองสาม Slow Bar Coffee มาจากอะไรหนึ่งสองสาม
ใช่ครับ เลขที่บ้านครับ
อ๋ออย่างนั้นเลยนะเอาง่ายๆงั้นเลยนะ
<laughs> ใช่ครับผม ง่ายๆเลยครับผม
เปิดวันไหนบ้าง
เปิดทุกวันครับ ตั้งแต่หกโมงถึงบ่ายสองโมงครับผม
อ๋อ ถ้ามาร้านมาไง location
ถ้ามาจากฝั่งมหาชัยตรงมาตรงมาเลยครับ จะอยู่ข้ามสะพานภาษีเจริญมาแล้วจะเจอเลยครับผม
ก่อนถึงปตท
ก่อนถึงปตทครับ
อ๋อ
แล้วถ้ามาจากทางเส้นเพชรเกษมก็จะก็จะก่อนถึงปตทอีกฝั่งหนึ่งครับผมแต่ต้องกลับรถ
ขับรถมา
กลับรถใต้สะพานภาษีเจริญครับผม
อ๋อ เปิดนานยังครับเนี่ย
ถ้าครบวันอังคารนี้ก็หนึ่งเดือนแล้วครับผม
สุดยอดเลยพี่เอาลาเต้
ครับ ได้ครับผม
โอ้ตู้เย็นเหรอ
ที่เก็บเก็บกาแฟครับ
ใช่ อ๋อ มีตู้รับเป็นมีตู้ ผมต้องเร่งแล้วนะครับ
แทบไม่ใช่ Slow Bar แล้วครับ
ไม่ออก Slow Bar ไม่มีอยู่จริง
ใช่
ตอนลูกค้าเยอะๆ
<laughs> คาปูชิโน่ได้แล้วครับ อืม ได้แล้วครับ ได้